สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ กลับมาเจอกับ GEEJI Ford จีจัดกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ จี้อยู่ที่สต็อกรถนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครสาขารังสิตนั่นเองค่ะ แล้วก็รถมีพร้อมส่งมอบมากมายเลยนะคะ ลูกค้าหลากหลายรุ่นเลยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้มาอยู่ที่สต็อกรถแล้วนะคะจีจี้ก็จะต้องมีรถมารีวิวให้ลูกค้าดูอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นรถฟอร์ดเดิมๆนะคะ ก่อนที่จะใส่ชุดแต่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่รุ่น Open Cab เลยนะคะสำหรับแคปที่จะพามาดูวันนี้ก็จะเป็นแคป เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ที่ยอดขายมาแรงมากๆเลยนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport เป็น Open Cab ยกสูงนะคะ ตัวนี้ทำไมถึงขายดีนะคะทำไมถึงยอดจองเยอะนะคะ ถึงแม้ว่า New Gen เนี่ยจะอ่า Next Gen เนี่ยจะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังขายดีอยู่นะคะ ขายขายดีมากๆ ทั้งส่วนลดก็ดี ดอกเบี้ยก็ดีนะคะ แถมมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจี้ก็ยืนอยู่กับเจ้า Open Cab ยกสูงนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ออปชันมีอะไรบ้างนะคะทำไมถึงขายดี แล้วแถมส่วนลดดีด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ ความแรงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น กับ สองพัน บาทนะคะสำหรับรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ตัวนี้มีใส่ชุดแต่งมากมายเลยค่ะ ที่ลูกค้าซื้อไปนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจ อยากจะได้รถเดิมๆเอาไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานนะคะข้าราชการต่างๆ อยากจะได้รถเอาไว้ใช้ในองค์กรของท่าน ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ลูกค้าถึง สอง ลูกนะคะ รวมถึงแชสซีเป็นแชสซีชิ้นเดียวด้วยนะคะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ แถมกระบะด้านหลังนะคะ ตัวกระบะด้านหลังเนี่ยลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลเลยนะคะ ถือว่าลึกมากๆนะคะ ในท้องตลาดแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากๆ วัสดุอย่างดีนะคะ ตัวแม็กตัวยางค่ะ แม็กยางเดิมๆนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานเลยก็จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ ทำสีดำมาให้กับลูกค้าไม่ต้องไปทำสีเพิ่ม ไม่ต้องเปลี่ยนแม็กยางยางเดิมที่ให้มาดีมากๆนะคะ เป็นของ Bridgestone นะคะ ขนาดซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ยางอย่างดีนะคะ ใครๆก็ทราบอยู่แล้วนะคะสำหรับยาง Bridgestone นะคะ สามารถรีดน้ำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวโชคอัพฝากระโปรงนะคะ รุ่นนี้มีมาให้เลย สะดวกสบายมากๆ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายใช้งาน เวลาเปิดฝากระโปรงเช็คเครื่องน้ำมงน้ำมันนะคะ น้ำกลั่นง่ายมากๆ เปิดฝาและยกได้เลยนะคะ ตัวตัวไฟหน้าที่เราให้มาจะเป็นไฟหน้าแบบ reflector นะคะ การใช้งานครบครันกระจังหน้าก็ออกแบบมาได้ดูบึกบึนนะคะ พร้อมลุยสมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ มาพร้อมกับเครื่อง สองพันสองร้อย นะคะ จะเอาไปลุยก็ยังได้เลยนะคะกำลังแรงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ต่อมามาที่ออปชันด้านในสำหรับออปชันด้านในนะคะ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้กับลูกค้าถึง สอง ลูกนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ต่อสายไป หนึ่งหกหกเก้า ให้กับลูกค้าทันทีเวลาที่ประสบอุบัติเหตุขณะว่าไม่สามารถขยับตัวได้นะคะ Ford จะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษนะคะ ของรถเราเนี่ยทุกๆรุ่นเลยนะคะ จะคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ตัวเขาเรียกว่า พวกของเหลวนะคะ ตรงส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ด้านในทำให้สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ ต่อมาก็ส่วนตัวหน้าจอที่ให้นะคะสำหรับหน้าจอที่ให้เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ดีมากๆ ดีจริงๆนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปหลายๆท่านนะคะ ที่ใช้รุ่นนี้ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคา และที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยนะคะ เหมาะแก่การใช้งาน เหมาะแก่การบรรทุก ไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือว่าจะใช้ออกต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายไฟท้ายขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายสำหรับลูกค้าที่ไม่แต่งอะไรเลยนะคะ เป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงาน ให้มาก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ข้อดีของ Ford นะคะก็คือ ของเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในท้องตลาดนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ เหมาะแก่การบรรทุกมากๆ เหมาะแก่การขับรถทางไกลมากๆนะคะ ยังไงนะคะ การใช้งานยังไงง่ายมากๆ เป็นอัตโนมัติให้กับลูกค้าเลยก็คือ หนึ่ง เวลาที่ลูกค้าบรรทุกหนักนะคะ พวงมาลัยจะเบามาก ขับขี่ง่าย ผู้หญิงสามารถซื้อมาบรรทุกผักนะคะ หรือของเอามาขาย ง่ายๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนที่ลูกค้าขับรถเร็วต้องทำเวลานะคะ พวงมาลัยก็จะหน่วงขึ้น ทำให้เรามีความมั่นใจในการขับขี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อรถเราต้องเน้นถึงเรื่องของคุณภาพของตัวรถนะคะ ความแข็งแรงนะคะ ออปชันที่ให้มาคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาจริงๆ Ford เนี่ยเขาจะคำนึงถึง หนึ่ง ก็คือความปลอดภัยนะคะ อันนี้มาเป็นอันดับแรก อย่างที่สอง ออปชันที่ลูกค้าจะได้ครบครันไหม เหมาะแก่การใช้งานไหม รถราคานี้ ออปชันที่ให้มาครอบคลุมไหมนะคะ ครอบคลุมมากๆ แล้วหน้าจอเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ลูกค้าจะฟังเพลงจาก JOOX จะฟังเพลงจาก YouTube ได้เลย จะเชื่อมต่อเป็น อ่า จี พี เอส จากโทรศัพท์ก็ใช้งานได้ดี เพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ นี่ง่ายมากๆ หน้าจอไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นภาษาอังกฤษ Go Inter นะ บ้านๆนี่แหละค่ะ ใช้ได้ภาษาไทยง่ายๆ เชื่อมต่อง่ายๆ ลิงก์กับโทรศัพท์ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ ออกรถง่ายๆนะคะ ออปชั่นแบบดีๆ ครบๆ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ แนะนำ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ หลายโปรโมชั่นเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหน อยากจะได้แบบไหน อยากจะได้ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มทำให้ได้หมดนะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นไว้ให้ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ห้า หก จีจี้ Ford จีจัดนะคะ ตอนนี้มาประจำการอยู่ที่ Ford พระนครสาขารังสิต มาเจอกันได้ทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้เข้าโชว์รูมทุกวันต้องบอกไว้ก่อน ถ้าลูกค้าคนไหนจะเข้ามาดูยังไงก็โทรนัดก่อนล่วงหน้าหรือ ไลน์ ไอ ดี ตามที่ลงไว้ในรายละเอียดด้านล่างนะคะ ลูกค้าขอบคุณที่ติดตามกันถึงจบคลิปนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย